สวัสดีครับผม พบกับผมแชมป์ว่างนะฮะ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่จะช่วยชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นมากๆนะครับในการทำกาแฟแบบ Espresso Machine นะครับ นั่นก็คือเครื่องแทมอัตโนมัติของ Titan นั่นเองนะฮะ ตัวนี้จะมีดีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ข้างในเนาะก็จะมี คู่มือ ก็จะเป็นสิ่งแรกที่หายก่อนเสมอนะฮะ มีอะแดปเตอร์นะครับ เป็นตัวไขนะครับ ไว้ขันน็อตต่างๆนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวแทมนะครับ ในกล่องก็มาเพียงเท่านี้นะเอามีนี่ด้วย แปรงปัดนะครับ ไว้ทำความสะอาดนั่นเองนะฮะ นี่ สวยงามนะครับ โลโก้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สีดำด้วยนะครับ เหมาะกับ ที่ตรงนี้มากมายนะครับ ใครสายดำเนี่ยก็คืออันนี้ก็จะเหมาะนะครับ ทุกอย่างของผมก็จะเป็นดำไม้นะฮะ
Not used to stick around, definitely not for too long. But boy, you got me hooked and made me wanna write this song. Thought all guys are the same, apparently I was wrong. Let me take you somewhere where we could be alone. You know how people say it caught me unexpected. Well, I really wasn't prepared for all of this love and affection. Normally I would be scared, but
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องจุดเด่นของเจ้าเครื่องแทมออโต้ของ Titan นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องนี้ใช้ระบบสัมผัสนะครับ นี่ เปิดปุ๊บก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ เลขที่ท่านเห็นนะครับ คือเลขที่เขาเซตมานะครับ แต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าอันนี้มีความหมายอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับเห็น 20 กิโลนะครับ ก็คือแรงในการกดแทมนะครับ 20 กิโล ซึ่งเราสามารถเซตได้ตั้งแต่ 5 จนถึง 30 นะครับ นี่เรื่อยๆนะครับ หรือจะตั้งสูงๆก็ได้นะครับ กดค้างได้ไหมกดค้างก็ได้นะครับ ด้านนี้นะครับ ก็คือจำนวนครั้งในการแทมลงไปนะครับ มันมีเซตเป็น2ไว้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถปรับจำนวนได้นะครับ จะเป็น 1 ก็ได้ หรือ เป็น 3 ก็ได้นะครับ ก็คือพอกด พอเราเอาใส่ก้านชงเข้าไปนะครับ มันก็จะกดทับลงไปเนี่ยกี่ครั้งนั่นเองครับ กดถ้าเกิดเป็นเลข3ก็กด3ครั้ง ดึบดึบดึบอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ วิธีใช้ก็คือสอดเข้าไปตรงกลาง ได้ยินไหมฮะ ปุ่มตรงกลางอันนี้นะครับ ก็เพื่อให้ทำความสะอาดนะครับ จะเห็นว่าตัวก้านเนี้ยออกมานะครับทำให้เราเนี่ย ใช้แปรงที่แถมมาหรือแปรงอะไรก็ได้นะครับ ที่เรามีนะทำความสะอาดได้ ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะการแทมเนี่ยมันอาจจะมีฝุ่นเฟินหรือว่าผงกาแฟเนี่ยเข้าไปติดได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงกลางอีก มันก็จะเก็บกลับเข้าไปนะครับผม ตัวเครื่องนะฮะ ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ แค่เสียบปลั๊กเนี่ยก็ติดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช้งานนานๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะ auto sleep ไปเองนะครับหน้าจอก็ระดับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาก็จะพักของเขานะเพื่อไม่ให้เปลืองไฟนะครับ แต่ว่าพอเราจะใช้งานเนี่ยพอเสียบก้านชงไปปุ๊บเขาก็ติดเลยทันทีนะครับ แม้กระทั่งหน้าจอเนี่ยยังไม่เห็นด้วยซ้ำไป ถ้าเสียบก้านชงเข้าไปเนี่ยก็ติดทำงานต่อได้เลยทันทีครับผม วิธีการใช้งานก็ง่ายนิดเดียวครับ เราใส่กาแฟลงไปที่บาสเกตเราเนาะ ก็เหมือนการแทมปกติเลย ใส่กาแฟ เท่าที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เกลี่ยเขาซะหน่อยก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เพียงเท่านี้ ก็เสร็จแล้วนั่นเองนะครับ คือเขาเป็น auto จัดครับ ข้างในเนี่ยมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะตรวจจับ ระหว่างโลหะกับโลหะนะครับ ถ้าเกิดนิ้วเราเข้าไปเนี่ย ก็จะไม่แต้มลงมาทับนิ้วเรานะฮะ ต้องเป็นโลหะเท่านั้นในการใส่เข้าไปแล้วมันถึงจะทำงานนะครับผม ซึ่งก็มีความ safety มากๆนะฮะ ตรงนี้นะครับ มีไว้เพื่อปรับระดับ ขาวางอันนี้นะครับ ให้ขึ้นลงได้นะครับ ตามความหนาของตัว ก้านชงที่เรามีนะครับ บางท่านอาจจะใช้ก้านชงที่ หนากว่านี้ หรือบางกว่านี้อย่าง bottomless นะครับ ก็ทำให้เรา adjust ได้ตาม อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ เวลาวางไปเนี่ย มันจะได้ พอดีกับอุปกรณ์ของเราเป็นต้นครับผม โอเคครับ งั้นเรามาพูดถึงเรื่องประโยชน์นะครับ คือการแทมของเราด้วยมือ น้ำหนักมือเรานะฮะ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าในร้านกาแฟก่อนแล้วกัน ในร้านกาแฟที่มีบาริสต้าหลายคนเนี่ยนะครับ ก็ทำให้การแทมเนี่ยน้ำหนักไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ทำให้แต่ละแก้วแต่ละช็อตของกาแฟเนี่ยเกิดความไม่เท่ากันขึ้นมาได้นะครับ แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยแทมแต่ละครั้งก็อาจจะไม่เท่ากันด้วยซ้ำไป แก้วที่1อาจจะโอเค แต่แก้วที่50อาจจะเริ่มแบบไม่มีแรงแล้วเป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอการแทมด้วยมือของเราเองแบบแมนนวลเนี่ย บางทีถ้าจะเสียจังหวะเกิดความลาดเอียงของตัวกาแฟใช่ไหมครับ ความลาดเอียงของกาแฟที่จะใส่เข้าไปเนี่ย ก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลไม่สม่ำเสมอทำให้กาแฟของเราเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการนะครับ ซึ่ง จุดนี้แหละทำให้ เขามีหน้าที่ในการมาช่วยทำให้การแทมของเรา หรือทำกาแฟทุกๆช็อตของเราเนี่ย เหมือนกันทุกครั้ง คือเซตระบบไว้เลยว่าน้ำหนักที่แทมลงไปเนี่ยเป็นน้ำหนักที่ ต้องการกดที่แรงที่เท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าใครจะทำก็จะได้น้ำหนักเท่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้วช็อตออกมาเนี่ยก็จะใกล้เคียงทุกครั้งไปนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเหมือนกันทุกครั้งมันก็อาจจะแบบแหมมันก็จะไม่ใช่ 100% แน่ๆ เพราะมันมีปัจจัยอื่นๆอีกเช่นระดับน้ำอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าการแทมเนี่ยเท่ากันแน่ๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยเร็วขึ้นจริงๆแล้วเครื่องนี้ควรจะตั้งอยู่ใกล้ๆฝั่งนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพอบดกาแฟเสร็จปุ๊บเรามาเกลี่ยๆแล้วก็เข้าแทมนะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูสักหนึ่งอันนะครับ โอเค จริงๆแล้ววิธีการเซตค่าของ การแทมกาแฟนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับว่าผงกาแฟที่ตอนแทมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเพื่อการเซตค่าเบื้องต้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ควรที่จะชิมไปด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ ตะกี้ถ้าผมรู้สึกว่า อยากจะให้มันมากขึ้นอีกหน่อยนะครับ ผมก็จะเพิ่ม น้ำหนักสักหน่อยดีกว่าจากตะกี้ 20 เนาะ ผมว่าสัก 24 นะครับ มาลองดู นี่นะครับ ก็เราลองจับดูก็ได้นะว่าแน่นหรือยังนะครับ จับดูก็ได้นะครับ กดดูหรือว่าลองเคลียร์ดูนะครับ เอ้ย ถ้ามันดูแน่นแล้วก็โอเค เป็นอันว่าเป็นน้ำหนักที่โอเคครับ เดี๋ยวลองดู มีลายๆมาให้แล้วนะครับ สวยงามไปเลยอันนี้ เรื่องนี้นะครับเหมาะกับใครนะฮะ จริงๆเหมาะกับทุกร้านกาแฟเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ที่เราเปิดร้านเนี่ย หรือว่าร้านที่มีคนมีบาริสต้ามากกว่า1คนขึ้นไปนะครับ หรือว่าร้านที่ต้องการความเร็วนะครับ แต่ร้านที่แบบเป็น slow bar อันนี้ก็แล้วแต่กิเลสที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีเนี่ยก็จะทำให้เร็วได้ช็อตที่เหมือนเดิม นะครับ ไม่ต้องมานั่ง คำนวณแล้วออกแรงนั้นในวันที่เรามีแรงมากแรงน้อยเนี่ยก็มีผลเนาะเครื่องนี้จะมาช่วยได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทำกาแฟที่บ้านเนี่ย work ไหมก็ปรากฏว่าหลังจากที่เอามาทำที่บ้านผมเนี่ยทุกคนในบ้านก็ชอบกันหมดเลย ก็ไม่มีใครแทมอีกต่อไปนะครับ พอมีเจ้าสิ่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ยังมองว่าจากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับ มี มันก็ดี มากขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่งบประมาณที่เราวางเอาไว้หรือว่าทางผบ.ของแต่ละคนจะอนุญาตนะฮะแต่มีในมันดีแน่นอนนะครับผม โอเคครับและนี่ก็คือเจ้าน้อง Titan ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าหน้าที่หลักเขามีเท่านี้นะครับแต่ว่าการมีเท่านี้เนี่ยก็มีผล มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับผมในการทำกาแฟให้ง่ายขึ้นแล้วก็มีมาตรฐานขึ้นมีเลเวลที่เราต้องการเท่าเดิมทุกครั้งที่ทำกาแฟนะครับผมโอเคครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะครับหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าดูโปรโมชั่นนะฮะก็เข้าไปที่ เพจที่ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับของ Titan เองเลยนะครับผมหรือว่าถ้าอยากถามผมในเรื่องอื่นๆเรื่องกาแฟเรื่องตัวนี้ก็หรือถามแอบถามประสบการณ์ก็ได้หมดนะครับก็ฝาก message มาที่ Facebook แชมป์ว่างหรือว่าที่YouTube Instagram หรือว่าตอนนี้มีอะไรด้วยนะ เทรดใช่ไหมครับก็ได้เช่นกันนะฮะแต่เทรดนี้เล่นไม่เป็นเนาะ นะวันนี้นะครับแต่ว่าก็จะพยายามทำให้ได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานซึ่งกับผมนี่แหละครับเพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ